สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ King of Joker 55 นะครับ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญครับ น้องของผมเองครับ เด็กหญิงเบญจนุชมณีศรีครับมันหน้าเหมือนควายป่าเลย วันนี้น้องจะมาแต่งหน้าครับดูครับผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
นี่ก็เป็นแค่แต่งหน้าแบบเด็กๆนะคะ ก็จะมาแต่งได้จริงด้วยนะคะ แต่งได้จริงนะคะ ก็ เป็นรูปองุ่นค่ะ เดี๋ยวเราก็มาแต่งกันเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยขอใช้สีเนื้อก่อนเลยนะคะ ก็ใช้สีเนื้อทาลงไปนะคะ อย่าก็อย่า
ควายผิดอะ
นี่นะคะ ต่อไปก็เราจะใช้สีชมพูนะคะ ก็มีสองสีชมพูนะคะ ก็จะใช้สีชมพูเข้มค่ะ
สีของโง่จริง
นี่นะคะทาเฉพาะด้านล่างนะคะ ให้มันเห็นค่ะ ก็ใช้สีชมพูเข้มเหมือนเดิมเลยนะคะ ต่อไปเนี่ยก็ใช้สีชมพูอ่อนค่ะ ก็ใช้สีชมพูอ่อนทาอีกด้านหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สี ม่วงค่ะ ม่วงตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นรูปพระจันทร์ ก็ใช้สีม่วงค่ะอีกด้านหนึ่ง นี่นะคะ ต่อไปนี้นะคะ ก็จะใช้สีเนื้อแบบส้มนะคะเนื้ออมส้มๆตรงนี้ค่ะ ทาลงไปด้านล่าง
ตัวเหี้ยมันก็ใหญ่
โอเค ต่อไปนะคะเราจะมาอยู่ของกลุ่มทาลิปกันแล้วนะคะ ซึ่งเนี่ย จะเป็นชุดแบบนี้นะคะ ต่อไปก็เราจะทาลิปสีชมพูอ่อนนะคะ โดยที่สีชมพูอ่อนเนี่ยอาจจะต้องทานานหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไม่ใส่ลิปมันนะ เราใส่ลิปมันดีกว่าอีก ต่อไปนี้นะคะเราจะใช้ลิปมันทาทีหลังนะคะ เราใช้ลิป มันก่อน
ตอนเรา
นี่พี่ผ่าแล้วนะคะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบผมนะครับ KOT 55 Thailand คอยครับ คอยบ้าเลยนะ นี่เป็นโอ๊ย นี่เอ็นโจนูรีจูเร
หยุด โหโก้ ต่อไปเนี่ยเราก็จะใช้ลิป มันนะคะ สีชมพูค่ะ
หน้าใกล้จะเละแล้วนะครับจังหวะนี้ครับ
เฮ้
เสด็จเทเทเป
ต่อไปเดี๋ยวเราย้อนกลับไปที่ ตรงที่ปัดแก้มกันนะคะ เราจะปัดแก้มสีชมพูอ่อน
เสร็จหรือยังครับ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม
เสร็จแล้วค่ะ
เนี่ยเป็นไงครับกับ เด็กหญิงเป็นกระตุ้นมณีศรีนะ
เป็นยายนอน
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้ก่อนครับลาสวัสดีครับ